Leg Workout โปรแกรมฝึกขาสำหรับนักมวยนะครับ คนทั่วไปที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก็ฝึกได้นะครับ ลองดูครับ ท่าแรกนะครับเป็นท่า squat นะครับ เราจะทำการย่อลงครับลักษณะนี้ครับ จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อต้นขานะครับ กล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกนะครับจำนวนครั้งที่ฝึกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ หรือว่าถ้าใครแข็งแรงนะครับ อยากได้ความทนทานเยอะๆนะครับ อาจจะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า ครั้ง สามสิบ ครั้งได้หมดนะครับ หรือว่าเราจะเล่นตามความแข็งแรงของเราได้เลยนะครับ ได้แค่ไหนแค่นั้นครับ ต่อไปไปดูท่าที่สองครับ จะเป็น jumping lunge นะครับ จะเป็นการจัมป์สลับขานะครับ ลักษณะนี้ครับ ท่า lunge นะครับ ก็จะได้กล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกเช่นกันครับ แต่ว่าความหนักจะเพิ่มขึ้นมานะครับจำนวนครั้งที่เล่นนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเช่นกันครับ หรือว่าตามความไหวของร่างกายเราเลยนะครับ แค่ไหนแค่นั้นครับ ฝึกให้เต็มที่ครับ ท่านี้ก็ jumping lunge นะครับ ต่อไปไปดูท่าที่สามครับ จะเป็น jumping squat นะครับ ตอนนี้ขาเรานะครับ ผ่านไปสองท่าก็ล้ามากแล้วนะครับ เรามาดู jumping squat บ้างครับ เป็นการทำท่า squat นะครับ แต่ว่าเราจะเป็นการจัมป์ขึ้นไปครับ สปริงปลายเท้าขึ้นไปครับ ลักษณะนี้ครับจำนวนครั้งที่เล่นนะครับ อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเช่นกันครับ หรือว่ามากกว่านะครับ หรือว่าตามที่เราไหวเหมือนเดิมครับ ในการฝึกขานะครับ สามท่านี้นะครับ นอกจากเราจะได้กล้ามเนื้อต้นขานะครับ ทนทานและแข็งแรงแล้วนะครับ เรายังได้ฝึกกล้ามเนื้อหัวใจไปในตัวนะครับ เพิ่มความฟิตของร่างกายครับ ในการฝึกทั้งสามท่านี้นะครับ เราจะฝึกต่อเนื่อง สามท่าเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ฝึก สามถึงห้า เซตนะครับ โดยประมาณนะครับ ขอบคุณครับ